ครับ นี่คือ บรรยากาศ ล้อมรอบ ของ บ้าน ด้านหลังก็จะเป็น สวน ปาล์มครับ สวนปาล์มน้ำมันครับด้านหลังจะเป็นสวนปาล์มน้ำมันที่เห็นอยู่ ครับ ล้อมรอบ ด้านข้างก็เป็นทุ่ง ทุ่งหญ้า ด้านหน้าบ้านก็จะเป็น สวนยาง ด้านหน้าบ้านยางต้นยาง ก็ ให้ดูครับนี่คือเลี้ยงเลี้ยงหาลูกไก่ป่าครับ ป่าครับหายากครับรอมาสองปีครับนั่นคือ ครับอ่านั่นคือลูกไก่ป่าครับ ก็ เปิดมากไม่ได้ครับกลัวจะบินครับ <coughs> พ่อ ไก่ ก็เป็น ไก่ป่า อยู่ นะครับ ป่า กัน นายูงน้ำโสม ทางนู้นครับ พ่อพ่อไก่ลูกไก่ป่าครับ ส่วนแม่เป็น ไก่ต่อสายนับดอกครับ พ่อ เป็นไก่ป่าแท้ครับส่วนลูกก็เป็นลูกผสมครับ ลูกผสม ลูกไก่ต่อแท้ครับลูกไก่ป่าแท้ครับ เป็นสายพันธุ์ผสมครับ ที่ที่เห็นอยู่ อย่างนี้ครับบินเก่งครับผมบินเก่งครับ เรียว บินเก่งครับให้ดู ให้ดู ไม่ธรรมดาครับ นี่คือลูกไก่ป่า ขนาดแท้ครับ กลัวจะบินออกครับผมกลัวจะบินออก ก็ สิบ วันก่อน ป่าที่เห็นเนี่ย ปีก ยาวปีกยาวแล้วครับ ก็จะตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็บิน อยู่ในท่อนี้แหละครับ ผมจะเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ คอกนี้ก็ มียี่สิบห้าตัวครับ ทั้งหมดก็มีตัวตายไปตัวหนึ่งครับก็เหลือยี่สิบห้าตัวครับแม่เหยียบครับแม่ตัวนี้เหยียบครับ สามตัวสามคอกมารวมอยู่ที่ คอกเดียว มารวมอยู่คอกนี้ ผมจะรีวิวเป็นเป็น ระยะระยะครับ ก็ปีนี้โชคดีครับได้เจ็ดสิบตัวครับ เพราะว่า ตามมา สองปีกว่ากว่าจะได้ ลูกไก่ เราโชคดี ไก่ป่าแท้ครับ จะมีไก่ป่าตัวผู้ตัวเดียวครับ ไปทับไก่ตัวเมียอยู่ที่สวน ที่ ยางที่ นายู น้ำโสม ป่า ทาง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  จะเขา เป็น ธรรมชาติอยู่ครับ นี่คือ ให้เห็นแบบ ป่าสวยๆครับ ก็ทั้งหมดที่ผมมีอยู่ออนแฮนในมืออยู่ตัวนี้ครับลูกไก่ป่า แท้ๆครับ ในส่วน พ่อพันธุ์ร้อยครับ พ่อพันธุ์ไก่ที่มาทับไก่ ต่อไก่ป่าแท้ครับเลือดเลือดเลือดร้อยครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับ เลือดร้อยครับ มีอยู่เจ็ดสิบตัวครับผมตอนนี้ครับปีนี้ได้เจ็ดสิบตัวครับ ค่อนข้างทะลุเป้าครับ ครับ ให้เห็นอยู่ครับ ก็ โพสต์ให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะนี่คือสายพันธุ์ไก่ป่าแท้ครับ ก็ เปิดแบ่งครับเปิดแบ่งอยู่ครับแต่ตอนนี้ยังไม่แบ่งครับ จะขออ่า ก่อน ครับ ก็ สักประมาณไม่นาน อนุรักษ์และก็ขยายพันธุ์เพิ่มเติมครับ เหมาะสำหรับการขยายพันธุ์ครับ เอาไป ได้ครับทั้งตัวผู้ตัวเมียที่ผมมีอยู่ตัวนี้เอา กัน ได้ครับเพราะว่าเป็นพ่อ ที่มาทับไก่ต่อนี่เป็นพ่อ ไก่ป่าแท้ครับส่วนที่เห็นอยู่ก็คือ ไก่ต่อไก่ต่อตัวนี้ตัวเมียก็มีสายพันธุ์ไก่ป่าอยู่ผสมอยู่มั่งครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ก็ ใครสนใจก็ทักแชทมาครับผม ขอบคุณครับ